ลองรถเลยค่ะ คุณบอกเลยว่าถ้าเขาสตาร์ทกันเร็วนี่คือวิ่งกันไม่ทันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากนำเสนอ เพราะเขาคือ 6640 และเป็นตู้แอร์และเป็น manual ด้วยนะคะ แน่นอนก็คือเกียร์ 12x12 นะคะ เก่านอกตามสภาพที่ไม่เคยใช้งานในไทย มาแล้วอีกหนึ่งคันนะคะ 6640 นี่คือสีเดิมอะไรเดิม แน่นอนว่าเป็นปั๊มบอหรือปั๊ม H นะคะ เป็น 4 สูบก็คือ 1 2 และ 3 และ 4 ตัวเครื่องก็จะเป็น Power Star นะคะ เขาจะเป็นลอนๆนะ มันจะไม่ใช่เลี่ยมนะคะ ก็จะเป็น 4 สูบเหมือนกัน 1 2 3 และ 4 นะคะ ID ก็จะเป็น ID เหลี่ยมนะคะ เครื่อง Power Star ของเรานะ แน่นอนว่าคางหมูของ 6640 เขาจะยาวกว่าที่เราเห็นทั่วไปถ้าเทียบกับอย่าง 6610 นะคะ เพราะว่าถังน้ำมันเขาอยู่ตรงนี้นั่นเอง แน่นอนว่าคันหน้าเขาก็จะเป็นคาราโรพิเศษเป็นคาราโร40 ที่เป็นคาราโร5น็อตนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ZF นะ อันนี้คือคาราโรของ 40 นะคะ ยางหน้าของเขาที่มานะคะ อาจจะดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่แต่เขาเป็นเรเดียนและแน่นอนว่าเป็นขอบ 12.4 24 นะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย ส่วนด้านหลัง ดอกยางสวยเลยนะ แต่เพียงเขาเป็นขอบบางนิดนึงจะเป็น 13.6 นะคะ 38 ต้องบอกว่าบางแต่ว่าดอกสวยงามมากดูใกล้ๆก่อนที่จะไปดูด้านต่อไปนะคะกองไฮดรอลิกมีลูกเดียวแน่นอนว่าเขาเป็น manual นะคะ ไม่มีกล่อง ECU ให้กวนใจตู้แอร์เดิมๆคือค่อนข้างสวยเลย 12x12 ท้ายก็ต้องเป็นธรรมดาค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวลากท้ายมานะคะ ไม่ได้มีแขนกลาง แล้วก็ไม่ได้มีตัวไม่ใช่ขอลากท้าย มีจ้ำตูดนะคะ แต่ไม่มีกระบอกช่วยยกนะ นี่คือเก่านอกตามสภาพนี่คือสีเดิมอะไรเดิมก่อน ไปดูกันในตู้นิดนึง 12x12 แบบนี้ตู้คือค่อนข้างสวยเลยนะคะ อาจจะมีที่มีร่องรอยบ้าง เราก็อาจจะทำตู้หมายถึงว่าบุเข้าไปนะคะ เบาะมาชั่วโมงของเขานะคะ ประมาณนะคะ มันจะไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าเห็นในนี้คือ 9944 นะคะ 9,944 ชั่วโมงนะคะ 12x12 แน่นอนว่ามีเดินหน้าถอยหลัง มี 4 เกียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 และ 4 และก็จะมีตัวช้ากลางเร็วนะคะ ก็รวมกันก็จะเป็นคูณกันก็จะได้ 12 นะ ตัวตามสภาพแบบนี้แน่นอนจะมีการเก็บรั่วซึมให้นะคะ มีการเช็คระบบให้นะคะ มีการ test รถให้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มเติมตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ต้องเรียกว่าอันนี้คือเดิมๆ original กันก่อนเลยมาโชว์ตัวนะคะ เพราะอย่างตู้แอร์ 12x12 ก็ค่อนข้างจะที่จะหายากเช่นเดียวกันนะคะ และก็ทรงมาสวยทรงมาดี ทรงมาหล่อทรงมาสง่า มาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าว่า หล่อขนาดนี้เป็นยังไงคะ งานตู้นะคะ ตู้แอร์ตู้ใจแบบนี้ไม่ใช่อุปสรรคของ 6640 นะคะคาหน้าคาราโล5น็อตของ 40 แบบนี้และแน่นอนด้วย กล่องลูกเดียวนะคะ และเกียร์ที่เราเห็นอยู่ด้านข้างเพราะกระจกคือใสมาก อันนี้คือ 12คูณ12 นะคะ แน่นอนคือปั๊มเฮดแล้วก็เครื่อง Power Star ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่คือ 90 แรงม้านะคะ เก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ ย้ำกันนิดหนึ่งนี่คือยางหน้า 12.4 24 หลังจะเป็นยางบางแต่ยางด้านหลังคือหล่อเช่นเดียวกันนะคะ ดอกยางสวยมาก ด้านหน้าอาจจะยังไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเก่านอกคันนี้นะคะ เรียกว่าแอร์พอได้ต้องลองเติมน้ำยากันสักนิดนึงนะคะ ระบบไฟก็จะมีการเช็คให้ก่อนออกเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ลองรถกันเลยดีกว่า เราจะมาลองรถกันนิดนึงนะคะ ระบบนะคะ เวลาทดสอบรถนะคะ ก็จะมีการลองเกียร์ด้วยนะคะ ลองพวกคลัตช์แล้วก็ลองพวกเบรกด้วยนะคะ อันนี้คือเดิมๆก่อนนะ ตัวแอร์ค่อนข้างหล่อนะคะ แต่อาสีอาจจะไม่หล่ออย่างที่เห็นเป็นบางโคนนะคะ ที่เป็นสีสนิมนะ แต่ตัวรถพอได้เลย เรียกว่าเดิมๆกันก่อนโชว์กันแบบเดิมๆก่อนนะคะ บอกเลยว่าตู้แอร์ 90 แรงม้าแบบนี้ฟอร์ดคือไม่ใช่อุปสรรคคือแรงดีน้ำหนักได้ งานอ้อยงานไร่งานสวนนี้จัดไปเลยค่ะ 6640 นะ เกียร์ manual ลองรถเลยค่ะ คุณบอกเลยว่าถ้าเขาสตาร์ทกันเร็วนี่คือวิ่งกันไม่ทันเลยนะคะ รอกลับมาอีกนิดนึง มาทดลองรถกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ นุ่นเลยป้ายเหลืองๆใหญ่ๆ insert ป้ายมาให้ลูกค้าหน่อยสิ แต่ตอนนี้คันดีคันหล่อ 6640 รอคู่ครองนะคะ รอสักครู่กำลังมารอแต่ตะการตะไกลเลยนะคะ 90 แรงม้า เจอกันได้ค่ะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ย้ำกันนิดนึงเงาเงาเบอร์เจอกันใน TikTok แล้วก็ IG สอบถามเพจคนดีก็คือขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ บอกเลยว่าเขาเฟี้ยวฟาดมาก ย้ำกันอีกรอบนึงขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ขอภาพนิ่งภาพหล่อได้เลยนะคะ ด้วย 6640 ตัวจริงที่นี่ที่เดียวค่ะ เป็นไงบ้างคะนี่นะคะคลาสสิก 6640 นะคะ 90 แรงม้าเครื่อง Power Star เป็นเกียร์ 12x12 และมีตู้แอร์แบบนี้นะคะ ป้องกันฝุ่น ป้องกันความร้อนให้เราได้ดีเลยนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าตัวส่วนใหญ่นะคะยัง 640 ที่แอร์มา เนื่องจากเขามาจากเมืองนอกเนาะ อากาศเมืองนอกเขาค่อนข้างจะเย็นนะคะ ระบบแอร์จะไม่ค่อยติดนะคะ ก็จะแนะนำให้ติดตั้งแอร์เพิ่มเติมไปเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวตามสภาพเก่านอกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาลองรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ อยู่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี เราเปิดนะคะ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ เงาเงาเบื่อเบื่อเจอกันใน TikTok แล้วก็ IG วันนี้ฝาก 6640 คันดีคันนี้คันหล่ออีกหนึ่งคัน อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ ชาวไร่ชาวเกษตรของพวกเรานะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ